วันนี้มีพัสดุมาจากมูมอนะคะ2ชิ้นด้วยกันเลยนะคะ เพราะว่าเราสั่งจากแอปพลิเคชันมูมอเนี่ยเราได้ประโยชน์ในการ ที่เราได้ทำธุรกิจด้วยได้เงินในการทำธุรกิจแล้วก็เป็นธุรกิจที่ยั่งยืนได้ส่วนลดนะคะเนี่ยมูมอมีทุกอย่างเลยแม้แต่สำลีนะคะเนี่ยค่ะสำลีก็มีนะคะแล้วก็ เนี่ยค่ะ กะทิชาวเกาะนะคะ แล้วก็แป้ง เนี่ยสั่งแป้งแคร์นะคะ ตัวนี้ราคาเท่ากับท้องตลาดเลยนะคะ บอกเลยแล้วส่งให้ฟรีนะคะ สั่ง ก็นี่โกแก่นะคะโกแก่ นะคะ แล้วก็ นี่กาแฟนะคะ นี่กาแฟ แล้วก็ตัวนี้เลย ซันซิลพร้อมครีมนวดเนี่ย เราใช้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็ของเนี่ยอันนี้ขวดใหญ่แบบบิ๊กบึ้มเลยนะคะ ราคาตามท้องตลาดมีส่วนลดที่เป็น cashback ให้เลยนะคะ แล้วก็มีคะแนนมีแต้มสะสมให้เราด้วยนะคะ ซื้อของได้เงินคืนตรงนี้เอง นะคะ เนี่ยแม้แต่น้ำส้มสายชูยังสั่งมาเลยค่ะ สั่งมาให้ เนี่ยค่ะ น้ำส้มสายชูราคาเท่าท้องตลาดเลย เท่ากับที่เราขี่รถไปซื้อเองหรือออกไปซื้อเองนะคะ เนี่ยค่ะนี่ อันนี้น้ำจิ้มไก่ ส่วนตัวนี้ก็ของอีกที่หนึ่งอันนี้ก็สั่งมา อันนี้จะเป็น อ๋อ นี่ค่ะ ราคา กาแฟเขาช่อง นี่ค่ะ หาซื้อได้ในมูมอในแอปพลิเคชันมูมอนะคะ ทุกคนนะคะ โหลดง่ายๆแอปพลิเคชันเข้าไปนี่ใน Play Store นะคะ ไปที่ มูมอ M O O M A L L นะคะ แล้วก็ กรอกนะคะเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ OTP แล้วก็ใส่รหัสผู้แนะนำนะคะ อย่างตัวเจ๋าเองนี่ เจ๋า VJ นะคะ VJ 00035 นะคะ ก็เป็น นักการตลาดเป็นนักธุรกิจมูมอด้วยนะคะทำธุรกิจมูมอแล้วก็เป็นผู้ประกอบการในแอปพลิเคชันมูมอด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ บอกต่อสิ่งที่ดีๆนะคะ สนใจทักมานะ ยินดีค่ะ